น้องคะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะป้าจอยเกษตร ห้า G มากคือเก่าค่ะพี่น้องคะในคลิปนี้ออนซ่อนบักพริกค่ะพี่น้องป้าจอยปลูกบ่หลายปลูกแค่สิบต้น ดกมากๆเลยปลูกอยู่ใน ในขวดน้ำพลาสติกของเฮาเห็นมันดกก็เลยนำมาแชร์ให้พี่ๆน้องๆของเฮาได้รับรู้กันเพราะว่าพื้นที่ของเฮาแค่ บ่กี่ต้นเองนะเป็นพื้นที่สำหรับผู้ที่มีพื้นที่น้อยค่ะพี่น้องนี่ นี่ค่ะเฮาได้เคยได้ลงคลิปให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กันแล้วถึงวิธีการปลูกพริกในขวดพลาสติกแบบนี้ ขวดเฮาซื้อมา ขวดละห้าบาทแล้วมาตัดครึ่งขวดน้ำที่เขาบ่ใส่แล้วนะพี่น้องโอ้ยดกมากๆเลยก็เลยนำเคล็ดลับดีๆ มาเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องนี่ ดกมากๆเลย ตัวนี้ เบิกค่ะ ที่เฮาเอาไว้ให้มันสุกๆแบบนี้เฮาเอาไว้เอาแนวค่ะพี่น้องคะ ปลูกบ่หลายเด้การดูแล วิธีการปลูกก็เคยได้ลงคลิปไปแล้วนะพี่น้องพี่น้องสามารถไปรับชมอยู่ที่ช่องน้องจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยก็ได้คือกันเพราะว่าเป็นเป็นเสียงของป้าจอยบรรยายอยู่ตรงนั้นนะ ส่วนมากป้าจอยบ่ค่อยได้ลงคลิปเกี่ยวกับพริกเกี่ยวกับมะเขือส่วนมากจะมีแต่ช่องน้องจิ๋วแจ๋วเพิ่นลงนะคะไปรับชมได้ในตัวนั้นแต่ว่าผู้ใดที่มี เอ่อเรื่องราวอยากถามก็ถามในช่องป้าจอยก็ได้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวป้าจอยจะจะลงคลิปให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กัน ดกมากๆเลย นี่แหละค่ะพี่น้องคะเฮาปลูกบ่หลายเด้อยู่หน้าบ้านของป้าจอยเองป้าจอยอยู่แบบชนบทนะพี่น้องพี่น้องบางคนก็อยากเห็นหน้าค่าตาว่าป้าจอยเป็นผู้จั่งใดว่าซั่น ป้าจอยก็อยู่ในบ้านนอกเฮาแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะบ่ได้ออกกล้องเพราะว่าบ่มีคนถ่ายให้นะคะ นี่จะแบบนี้นะ วิธีการปลูกของพริกของเฮาเนี่ย เฮาก็เอาส่วนที่เป็นหน่วยสุก คือแบบนี้ค่ะพี่น้อง โอ้มีหอชวนชมค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเฮาปลูกอยู่หน้าบ้านของเฮาเนี่ยต้นชวนชมเฮาเอาหน่วยแบบนี้ค่ะพี่น้องสดๆเลย เอาไปเอามีด เอามีดไปแทะออก แทะเมล็ดออกแกะเอาเมล็ดของของพริกเนี่ยไปหว่านไปโรยอยู่ในแปลงนะเกิดดีดีพี่น้องบ่จำเป็นต้อง บ่จำเป็นต้องเอ่อเฮ็ดให้มันแห้งเด้อพี่น้องจ๋านี่แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเกิดดีเพราะว่าเม็ดเขามีความชุ่มชื้นนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง นี่แหละพี่น้องคะบ้านป้าจอยจะอยู่ชุมชนแบบนี้อันนี้อันนี้ก็เป็นบ้านป้าจอยเด้อกระท่อมน้อยเป็นบ้านของป้าจอยเองนะคะ ปลูกบ่หลายพื้นที่มันน้อยค่ะพี่น้องคะอยู่ตามชนบทของเฮาวิธีปลูกพริก ปลูกมะเขือ ปลูกบ่หลายเพราะว่ามัน เฮาฉีดยาสารกำจัดแมลงบ่ได้ตัวนี้บ่ได้บ่ค่อยได้ฉีดนะพี่น้องหน่วยก็คือจั่งดีอยู่นะคะเฮาจะฉีดถ้าเกิดว่ามันมีหน่วยเปื่อยหน่วยเน่าเนี่ย สามารถฉีดพ่น พวกที่เป็นสารกำจัดแมลงได้ทุกอย่างเลยนะคะพี่น้องถ้าเกิดว่าหน่วยเปื่อยเยอะเนี่ยแสดงว่าแมงวันทองระบาดแล้วนะ เฮาก็ต้องเอาเป็นยาสำหรับ แมงวันทองแต่ตัวเนี่ย มันเปื่อยบ่หลายเฮาก็ใส่แต่ยาสำหรับยาเพลี้ยยาเพลี้ยยา เอ่อหนอนจั่งซี้เราก็ใส่เป็นยากลุ่มของอิมาเมกตินเบนโซเอตนะพี่น้อง อิมาเมกตินเบนโซเอตเป็นสารกำจัดแมลงโดยเฉพาะเลย อู้ยงามคักพี่น้องคะดกดกมากๆเลย เราปลูกบ่หลายแบบเนี้ยสามารถ เก็บกินได้ประมาณอยู่ปีกว่าๆถึงสองปีเลยนะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยเดือนหนึ่งเราก็ใส่อยู่สองครั้ง ส่วนวิธีการใส่ปุ๋ยช่วงนี้เราจะเน้นเป็นปุ๋ยสูตรเสมอก็ได้เด้อพี่น้อง สูตรเสมอสิบห้า สิบห้า สิบห้า จะเป็นสูตรสิบแปด สิบสอง หกก็ได้คือกัน แต่สูตรสิบแปด สิบสอง หกนั้นเป็นปุ๋ยตาเด็กน้อย ใส่ตั้งแต่ช่วงช่วงเอ่อร่องก้นหลุมเนาะใส่ยาวมาเลยจนถึงณปัจจุบันนี้ แล้วที่นี่พอมันออกหน่วยแล้ว ปุ๋ยสูตรนั้นมันหมด ก็เลยไปซื้อปุ๋ยบัดทีนี้ซื้อปุ๋ยก็เลยได้ปุ๋ยเป็นสูตรเสมอมาก็ดีคือกันค่ะพี่น้องราคาบ่ต่างกัน แต่สูตรเสมอนี่มันจะเป็นเป็นสูตรให้หน่วยนำให้ความงามนำนะคะ แต่ว่าสูตรสิบแปด สิบสอง หกนี้เขาจะเน้นความงามกว่า กว่าออกหน่วย ปกติแล้วถ้าเกิดพริกของเรางามเนี่ย มันก็จะออกหน่วยแบบนี้ ก็ต้องเสริม สูตรเสมอลงไปนำกะดีคือกันนะคะบ่จำกัดเด้พี่น้องปลูกง่ายๆเลย ขอแต่เพียงรดน้ำรดน้ำทุกวันนะคะ รดน้ำทุกวันแล้วก็ใส่ปุ๋ยเดือนละสองครั้งแค่นั้นเอง ฉีดพ่นสารกำจัดแมลง อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ช่วงที่เราบ่บ่ได้เก็บหน่วยมันกินนะ ถ้าเกิดเราเก็บหน่วยกินก็ประมาณครึ่งเดือน ฉีดพ่นทีหนึ่ง เพราะว่าเกรงว่าจะมีสารตกค้าง นี่แหละค่ะพี่น้องคะข้อดีของเราที่เราปลูกกินเอง มันจะมีสารตกค้างอยู่ ถ้าเกิดเราไปซื้ออยู่ตลาดเนี่ยบ่รู้ว่าเขาฉีดพ่นสารกำจัดแมลงสักตอนไหนก็บ่รู้คือกันเราก็ต้องปลูกเองแบบนี้ปลอดภัยกว่าค่ะพี่น้อง ที่นี่วิธีการตัดแต่ง ตัดแต่งกิ่งก็เคยบอกพี่น้องของเราไปแล้วนะคะ เพราะว่าพริกของเราเนี่ยต้องการตัดแต่ง แต่ว่าขอให้ตัดแต่งช่วงที่ ช่วงที่ต้นพริกต้นน้อยๆนะพี่น้อง ถ้าต้นแก่ตัดแต่งบ่ได้เดะ มันจะบ่แตก มันจะทำให้ต้นทรุดโทรมไว เพราะฉะนั้นการตัดแต่งกิ่งพริก ต้องตัดแต่งช่วงที่อายุของพริกสักประมาณ โตสักประมาณยี่สิบวัน อืม ตัดแต่งได้เลยในช่วงขณะนั้นนะคะ ถ้าเกิดเรามาตัดแต่งช่วงที่พริกแก่พริกออกดอกแล้วตัดแต่งบ่ได้นะพี่น้อง จะตัดแต่งไม่ได้เลยในช่วงนั้นพริกมันจะโทรมเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตั้งแต่ช่วงอายุของพริกน้อยๆนี่พี่น้องคะหน้าบ้านของเราจะจะเลยนะคะ มีดอกไม้มีดอกไม้แล้วก็มีต้นพริกปลูกแค่นี้เอง วิธีการปลูกพริกให้ดกกิ่งแทบหัก จะมีแค่นี้แหละค่ะพี่น้องคะนี่ ปกติแล้วป้าจอยจะทำคลิปเกี่ยวกับราคามันสำปะหลังแล้วก็ราคาข้าวโพด ให้พี่น้องของเราได้รับรู้กัน แต่ว่ามื้อนี้จะเป็น พริกนำมาเสนอให้พี่น้องของเราได้รับรู้กัน เนี่ยมีเทคนิคดีๆ แต่ว่าตัวนี้จะมาบอกให้พี่น้องของเรา ตัวนี้คือสามต้นเนี่ยเราจะตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งกิ่งที่ช้าจนเกินไป มันก็เลยทำให้บ่ทันออกหน่วยคือคือหมู่เพิ่นเนี่ย เห็นบ่นี่สามกิ่งนี่ป้าจอยทดลอง ทดลองที่จะตัดแต่งกิ่งที่มันมีราคาไอ้มันมีต้นที่แก่แล้ว ส่วนตัวนี้มันงามแล้วเราก็เลย มันตัดแต่งกิ่งเป็นระยะ ตัดแต่งกิ่งตั้งแต่ช่วงอายุน้อยๆนี่ ตัวนี้มันจะออกมาแบบนี้ ส่วนตัวเนี้ย ตัดแต่งกิ่งเพื่อทดลองต้นเขา จนสิออกดอกแล้วค่อยมาตัด มันก็เลยกลายเป็นอันว่าโตไม่ทันเพื่อนเอาพี่น้องเบิ่งนะ นี่ ตรงโน้น ลูกดกแล้ว ส่วนตรงนี้ปลูกพร้อมกันได้พี่น้องปลูกวันเดียวกันเลย ส่วนตรงนี้ กำลังจะออกดอกออกหน่วย แล้วมันต่างกันแบบเนี้ย การที่เราตัดแต่งกิ่งที่ที่ช้าจนเกินไป มันจะทำให้พริกของเรานี่โทรมเร็ว แล้วก็หยุดการเจริญเติบโต ได้รับผลผลิตบ่ดีเท่าที่ควรนะคะ ขวดพลาสติกเป็นกระถาง จะเป็นขวดหรือจะเป็นกระถาง อันใดก็แล้วแต่ได้หมดเลยค่ะพี่น้อง การปลูกพริกไว้ถ้ากินสำหรับผู้ที่มีพื้นที่น้อย อยากให้พี่น้องของเรามารับรู้กัน ก็เลยแชร์ออกไปให้พี่น้องของเราได้ได้เบิ่งแยงกันเนาะเอาโอเคค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ